ฉันจะดีกับพี่ ฉันจะดีกับพี่ไปทั้งชีวิต
ทำไมถึงดื่มเบียร์ล่ะ ฮะ เป็นอะไรอ่ะ หืม อารมณ์ไม่ดีเหรอ
อืม
เมื่อกี้ ที่งานเลี้ยงได้กินอะไรไหม ซื้อของหวานหลังอาหารมาให้เนี่ย
อ่า
ขนมปัง อยากลองชิมไหม
น่ารักจังเลยค่ะ
แล้วเป็นอะไรไป มานั่งริมแม่น้ำคนเดียว ลมออกจะแรงแถมยังดื่มเบียร์อีก ลองชิมสิ อร่อยไหมอะ
อืม หูอร่อย
ลองชิมจมูกด้วยสิ
อืม
<laughs>
ให้พี่ค่ะ
หืม หมายความว่าอะไร พี่ซื้อขนมปังให้ถึงกับให้บัตรธนาคารเลยเหรอ
ในบัตรมี5,000ถ้าฉันฝึกงานจบอย่างราบรื่นจะมีอีก3,000หยวน แบบนี้ ก็จะมี8,000หยวนค่ะ
ทำไมอยู่ๆถึงให้พี่ล่ะ
ก็แค่อยากบอกพี่ว่า ฉันจะดีกับพี่ ฉันจะดีกับพี่ไปทั้งชีวิต จริงๆนะ
อ๋อ ที่แท้ซางจื้อน้อยของเราก็อยากดูแลพี่ชาย
ฮะ
<laughs> อ้าย เธอรับสิ่งนี้ไป
อะไรคะ
รหัสบัตรเป็นวันเกิดของเธอ เธอเอาเงินในนั้นน่ะไปซื้อกระโปรงสวยๆใส่ ส่วนบัตรใบเนี้ย เอามาให้พี่ใช้ก็แล้วกัน
ฮะ
ตายแล้ว เงินไม่น้อยเลยนี่ ดังนั้น บอสครับ มีอะไรจะสั่ง สั่งอะไรผมก็ทำให้ได้หมดเลยหืม
<laughs>
เป็นอะไรอะรู้แล้วนะว่าพี่เชยอะ เฮ้ย
พี่ยอมรับแล้วเหรอว่าพี่เชยอะ
พี่ล้อเล่นเธอยังจะคิดว่าพี่เชยจริงๆเหรอ
เชยจริงๆ
อืม
พี่เอาคืนไป
เธอนี่นะให้พี่มาก็ไม่มีประโยชน์อะบัตรเธอพี่ก็ไม่คืนให้หรอก
ฉันไม่ได้จะให้พี่คืน
เฮ้ย ไม่คิดเลยนะว่า อายุอย่างฉันจะยังมีคนให้พึ่งพิงได้อีก
แต่ พี่ก็อย่าเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะ
ให้แล้วยังไม่ให้พี่ใช้สุรุ่ยสุร่ายอีกเหรอ
อย่าใช้มั่วซั่วต้องเก็บเงินไว้
เก็บเงินไว้ซื้อสินเดิมให้เธอเหรอ
เก็บไว้ซื้อบ้าน ฉันลองคิดอย่างจริงจังแล้ว บ้านที่อยู่ใจกลางเมืองของอีเหอ ถ้าสัก100 กว่าตารางเมตร ต้องจ่ายเงินดาวน์500,000 กว่า พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แป๊บเดียว สัก50 ปีก็พอแล้ว
เอาสิ พี่จะรอ รอเธอซื้อบ้านหลังใหญ่ มาเป็นเรือนทองฝังสาวรูปงามไว้ในห้อง
อ๋อปวดหัวเลย <laughs>
บอสครับ เก็บเอาไว้นะ
บอกแล้วไงว่าไม่เอาอะ
พี่ก็บอกแล้วไง พี่จะกอดเธอแล้ว มีเธออยู่ ไม่มีความจำเป็นต้องเก็บเงินไว้กับตัวเองอีกแล้ว
ฉันเป็นคนมือเติบมากเลยนะ
ใช้เงินเร็วกว่าพี่หาอีกเหรอ หืม หืม
อืม งั้นฉันจะช่วยพี่เก็บไว้